เรื่อยๆไปก่อนแล้วกัน bet สิบบาทนะทุกคน โอเคครับผม เข้าฟรีเกมเรียบร้อย สิบสอง free spin นะทุกคน วันนี้ก็ถือว่าเข้าฟรีเกมเร็วมากนะทุกคน อ่า เมื่อวานเล่นไปประมาณ สามสี่ นาทีค่อยเข้าฟรีเกมนะ โอเค ไม่รู้ว่าจะบวกหรือเปล่า แต่เกมนี้มันดีที่ตัวคูณ โอเคครับผมก็กลับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับกับช่อง พี เอส เค นะครับผมเอาวันนี้ผมก็มาอยู่ที่ตัวเกมโดเรม่อนเหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็จะมาแก้มือใหม่นะครับหลังจากที่เมื่อวานผมเล่นไปนะทุกคนเราเข้าฟรีเกมแล้ว เราได้กำไรนะครับเราไม่เลิกเล่นเองนะทุกคนหลังจากนั้นก็เสียไปนะทุกคนวันนี้ก็จะมาแก้มือใหม่แล้วกันอ่ะก่อนที่จะเข้าไปเล่นเกมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยแล้วกัน มาเดี๋ยวเราเข้าเกมกันเลยดีกว่า มาครับผม วันนี้ผมเอาทุนมาที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ เรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ จะรอดหรือเปล่านะวันนี้ มา แต่เกมนี้มันค่อนข้างที่จะเข้า free spin ยากนะครับผม เออ เดี๋ยวเรามาเริ่มปั่นเลยดีกว่า มา โอเคทุกคน เสียงเกมมันดังหรือเปล่าวะ มา โอเค เรื่อยๆไปก่อนแล้วกัน bet สิบบาทนะทุกคน โอเคครับผม เข้าฟรีเกมเรียบร้อย สิบสอง free spin นะทุกคน วันนี้ก็ถือว่าเข้าฟรีเกมเร็วมากนะทุกคน อ่า เมื่อวานเล่นไปประมาณ สามสี่ นาทีค่อยเข้าฟรีเกมนะ โอเค ไม่รู้ว่าจะบวกหรือเปล่า แต่เกมนี้มันดีที่ตัวคูณมันเพิ่มให้เรื่อยๆนะครับผม เออ โอเค คูณห้าไปครับผม บวกมาแล้วแปดบาท ยังไงครับเพื่อนๆ โอ้โห สวยๆ สิบบาทแล้วครับผม เออโอ้โห แต่มันได้น้อยนะทุกคน ที่แรกคิดว่าจะบวก บวกเยอะนะ เฮ้ย ยังไงครับทุกคน อ้าว ดอกนี้ เก้าสิบหก นะครับผม โอเค ยังไงเพื่อน โอ้โห ลีกห้า free spin มาดิ สวยๆ สิบหก บาทครับผมโอ้โห จังหวะนี้ เอาบวกมาอีก สิบหก บาทครับทุกคน คูณยี่สิบเอ็ดนะ มาดิ โอเค ยี่สิบสองครับผม ตอนนี้ก็บวกมาแล้ว หนึ่งร้อยหกสิบสาม นะทุกคน โอเค ฟรีเกมจบเป็นที่เรียบร้อยครับทุกคน ได้มาทั้งหมดเท่าไหร่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม บาทนะครับ อ่ะ ก็สำหรับใครที่สนใจอยากจะลองเล่นนะทุกคนก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับผม อ่ะ ผมก็จะปักหมุดทิ้งไว้ให้แล้วกันนะสำหรับใครที่สนใจนะครับผม เออ มา เดี๋ยวเราไปปั่นต่อเลยดีกว่านะครับผม ดูไปดูมาเริ่มตาลายว่ะทุกคน หรือว่าเป็นเพราะผมง่วงวะ มา ยังไงพวก ยังไงพวกมา สวยๆ สิบสองบาทครับผม โอ้โห มาอีกสิบ สามสิบแปดครับผม โอ้โห ได้ซูเนโอะ ซูเนโอะหรือเปล่าวะ เออ จำชื่อไม่ได้นะ โอเค มาดิเพื่อน โดนแดกหรือเปล่าวันนี้ โอ้โห สวยๆ สิบเก้าบาทครับผม เฮ้ย กดไม่ไปวะ มาดิ ไม่รู้ว่าฟรีเกมมันจะมาหรือเปล่านะครับ รอบที่สอง โอเค เงียบเลยเพื่อน โอ้โห เอ้ย ยี่สิบแปดบาทครับทุกคน scatter ขาดแค่หนึ่งตัว เช็ดแค่ มา bet สิบสองบาท อือหือ โอ้โห ดอกนี้สี่สิบครับทุกคน เลี้ยงสวยๆ มาดิ โอ้โห ยี่สิบสี่บาทมาอีกแล้ว เฮ้ย ยังไงเพื่อนๆ ห้าสิบสองบาทครับผม bet สิบสองบาทก็แตกดีเหมือนกันนะเนี่ย มา มันเรื่อยๆอยู่ครับทุกคน มาดิ ปรับ bet เพิ่มดีกว่า โอ้โห เหลือเก้าร้อยแล้วว่ะ มาดิยังไง ฟรีเกม รอบสอง ไม่รู้ว่ามันจะลงมาหรือเปล่า โอเคครับผม บอกมาสามสิบสามบาท เงียบไปเลยนะฮะ อื้อหือ ลอง bet ยี่สิบดูทุกคน เออ ลิ้นเริ่มพันกันแล้วว่ะ พูดนานก็เหนื่อยนะ เจ็ดเค มา bet ยี่สิบให้กูสองบาท โอ้โห scatter มาสี่ตัว มนุษย์ศาสตร์เลี้ยงนะ มาดิ ยังไงครับดอกนี้ โอ้โห เกลือเชยว่ะทุกคน มาดิยังไง ไม่มีตัวจ่ายนะ โอ้โห โอ้โหยี่สิบบาทครับทุกคน โอเค ฟรีเกมต้องมาแล้วแหละเพื่อน ยังไง มันเข้ายากเหลือเกินครับผม มา กูเล่นเบสสามสิบแม่งเลย โอเค คิวมาเต็มแถวนะทุกคน ออโต้ดีกว่าครับผม มา ยังไงครับผม โอ้โห โอ้โห จากทุน หนึ่งพัน นะครับผม กลายเป็นมาเหลือ สี่ร้อย กว่าบาท โอ้โห เจ็ดเค กูยอมใจเลย โคตรเกลือเลยวะ มายังไงเพื่อน อื้อหือ เฮ้ย ยังไงครับผม เฮ้ย ยังไง ยังไงครับผม จังหวะนี้ scatter มาห้าตัวหรือเปล่า โอ้โห ยังไงครับผม ยังไงครับทุกคน ยังไงครับ โอ้โห ทำไมมันช้าอย่างงี้วะ เฮ้ย ไม่น่าจะได้นะครับผม โอเค ขาดแค่หนึ่งตัวว่ะ เย็ดเค อุตส่าห์เรียงกันตั้งสี่ตัวแล้วนะ เออ พลาดเฉยนะทุกคน ชึบ ยังไงดอกนี้ มา ยังไงครับเพื่อน มาอีกแล้วจังหวะนี้ scatter มันต้องมาแล้วแหละเพื่อน มันต้องเข้าแล้วแหละ จังหวะเนี้ย มาไม่มา มาไม่มาครับทุกคน โอ้โห มันช่างวิ- วิบวับเหลือเกิน ลายตานะทุกคน เย็ดเข้ เอา มา มา มันต้องมารอบนี้ ยังไงเพื่อน มาแล้ว จังหวะนี้ ตัวที่สี่ ตัวที่สี่ครับผม เบรก เบรกเดี๋ยวนี้ เพื่อน โอ้โห ไอ้เชี่ย <laughs> ไม่มานะทุกคน เอา ยังไง มาดีครับจังหวะนี้ โอ้โห scatter สี่ตัวว่ะเย็ดเคกูอยากเข้าฟรีเกมอีกรอบสองว่ะ ก็ยังว่าแหละนะทุกคนเกมนี้มันเข้ายากนิดนึง ยังไงครับเพื่อนๆ โอ้โหตังเราไม่พอว่ะ มาสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว โอเค หมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับวันนี้โดนไปอีกแล้วนะครับผมทุน หนึ่งพัน บาทไม่รอดเลย เออเข้าฟรีเกมรอบเดียวก็ได้มาแค่ร้อยกว่าบาทนะทุกคน ก็ถือว่า เกลือมันเดิมนะครับเกมโคตรแข็งเลยว่ะ เออก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจอยากจะมาลองเล่นดูนะก็สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับเดี๋ยวผมจะปักหมุดทิ้งไว้ให้แล้วกันสำหรับวันนี้ก็ต้องพอแค่นี้นะครับเพราะว่าทุนเราหมดเป็นที่เรียบร้อยคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ